ตอนนี้หลายคนถามนะครับว่าช่องผมทำอะไร ช่องผมก็อยากทำอะไรก็ทำครับ ตอนนี้นะฮะมีเรื่องของ sport event ในปีหน้านะ 2022 แล้วก็ road trip ครั้งแรกนะที่เราเคยคุยกันนะเมื่อนานมาแล้วนะว่าจะไปสำเร็จหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูแผน 3 เดือนแรกก่อนนะครับ 3 เดือนแรกของผมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของงานวิ่งละนะ เพราะว่าวันที่ 31 มกราเนี่ยได้ลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นงานบางแสน 21 นะฮาล์ฟมาราธอนนะ 21 กิโลเมตรนะครับ และก็อีกเดือนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ SUP ที่บางแสนบีชครับ ผมยังไม่รู้รูปแบบในการจัดงานนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าเขาจะจัดวันที่ 5-6 นะครับ ก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์แรกของเดือนกุมภาพันธ์นะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการซ้อมนะ ผมก็จะซ้อมพายไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าน้ำทะเลตอนนี้สวยงามมากนิ่งมาก และก็เดือนมีนา เดือนถัดมาก็จะเป็นรถทริปไปที่ขอนแก่น ทำไมผมไปที่ขอนแก่นก็ต้องมีสาเหตุเนาะ เพราะว่าจะต้องไป conference ที่ขอนแก่นนะครับ เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือ paper ที่ส่งไปแล้วนะครับ ก็รอรีวิวนะ ก็แผนการก็ชัดเจนแล้ว เป็นไปตามกำหนดเดิมแน่นอนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะ ก็อย่างที่บอกคือช่องผมอยากทำอะไรก็ทำนะครับ ตอนนี้คอมพิวเตอร์พังนะ ก็ต้องใช้โน้ตบุ๊กในการเขียนหน้าจอ แล้วก็อ่านหน้าจอ ก็มันก็ยังพอทำได้อยู่นะครับ แต่ว่าMV เนี่ยก็ต้องพักไว้ก่อนนะ และก็อันนี้ก็จะเป็น list ของงานวิจัยเนาะที่ทำมาเนี่ยเราก็เขียนไว้เป็น record อยู่บนหน้าเว็บของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของในเดือนถัดไปอีก 3 เดือนของผมนะ ว่า quarter แรกของปี 2022 เนี่ยก็จะไปไหนบ้างนะครับ ส่วนเดือน เมษานะ เมษาก็จะเป็น road trip ไปที่จังหวัดตรังนะครับ ในช่วงของวันหยุดยาวสงกรานต์นะฮะปีที่แล้วเนี่ยอยู่ในช่วงล็อกดาวน์นะ ห้ามเดินทางก็เลยไม่ได้ไป แต่ว่าปีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเตรียมอุปกรณ์ใหม่นะครับ ก็คือ wing foil นะ wing foil ก็จะเป็นเหมือนกับ เป็นเหมือนกับปีกอะนะที่เราจับแล้วก็อาศัยแรงลมในการเคลื่อนที่บนทะเลนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ตัวใหม่ที่จะเอาเข้ามาที่bangsaenAI ก็อย่างที่บอกคือช่องนี้อยากทำอะไรก็ทำนะ กีฬาผมก็ทำนะ สอนหนังสือผมก็ทำนะ ถ่ายรูปผมก็ทำ มันเหมือนกับเป็นที่ปลดปล่อยงานอะนะ จะได้ไม่เบื่อไม่เครียดนะครับ เพราะนั้น ถ้าถามผมว่าช่องผมทำอะไร ผมก็ยังไม่รู้เลยนะ อยากทำอะไรก็ทำนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจเป็นสมาชิกนะครับ อยากจะเรียนก็แสดงความสนใจมาก่อนนะ มาพูดกันก่อนนะ ผมไม่ได้รับทุกคนนะครับ ผมไม่ได้ทำเหมือนกับเป็นธุรกิจใหญ่โตอ่ะ คืออยากที่จะ สอนเฉพาะคนที่สนใจเท่านั้นนะคนที่ไม่สนใจเราก็ไม่สนใจอ่ะเพราะว่าคุณยังไม่รู้ว่าชีวิตตัวเองเนี่ยมันจะต้องพัฒนาตัวเองต้องเปลี่ยนแปลงยังไงเราก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะก็อันนี้ก็คือฝากให้พิจารณาแล้วกันนะว่าช่องนี้ทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็เราก็มีงานวิจัยใหม่ๆที่ส่งไปทุกปีนะผมอาจจะแบบไม่ได้ทำเยอะนะเพราะว่าผมต้องทำอย่างอื่นด้วย ผมต้องทำอย่างอื่นเยอะแยะมากมายอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับแล้วก็เราก็คง ทำนะไปเรื่อยๆนะผมทำไปเรื่อยๆแน่นอนนะครับสำหรับงานวิจัยเพราะว่ามันต้องไป conference ไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวติดตามครับว่าในตอนต่อไปเนี่ยนะผมจะมีอะไรมาโชว์นะครับก็จะพยายามเก็บภาพในทะเลให้ได้นะตอนนี้กำลังคิดหาหนทางอยู่ว่าจะทำยังไงถึงจะได้ภาพที่สวยงามในทะเลมานะครับเพราะว่าเราต้องการให้ทุกคนเห็นนะว่า ในทะเลเนี่ยมันมีความตื่นเต้นนะถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะ ควบคุมอุปกรณ์ให้มันแบบ เจ๋งๆได้อะนะผมต้องการไปทะเลภาคใต้เพราะว่ามันสวยมากแต่ว่าจะต้องซ้อมด้วยทะเลบางแสนให้คล่องก่อนนะแล้วเดี๋ยวติดตามครับ